สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโครงการทาวน์พลัสเอ็กซ์ประชาชื่นนะครับ ตั้งอยู่แถวๆวัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวา สามห้องนอน สามห้องน้ำ สองจอดรถนะครับ แปลงนี้เป็นหลังริมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ลงรถจอดได้ประมาณสองคันนะครับ เป็นหลังริมมุมในสุดนะครับ ก็จะมีเนื้อที่ข้างๆบ้านนะครับผม ก็ใครไอเดียดีๆนะครับ สามารถ จัดเป็นสวนดอกไม้ได้นะครับ สำหรับพักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของ living room นะครับ ก็สำหรับ ตั้งโซฟานะครับ เป็นมุมพักผ่อนของบ้านนะครับผม อันนี้เป็นห้องใต้บันไดนะครับ สามารถใช้เก็บของได้นะครับ ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้อง แล้วก็จะแบ่งมาเป็นห้องครัวด้วยนะครับ ห้องครัวก็จะมีครัวเคาน์เตอร์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีฮูดดูดควันครับผม หลังนี้นะครับ เราขายบ้านตามสภาพก็ เราตั้งราคาขายอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับ ทำเลค่อนข้างดีนะครับ อยู่แถวแถววัดบัวขวัญพระอารามหลวง จังหวัดนนทบุรีครับ ขึ้นไปดูชั้นสองกันครับ ชั้นสองก็จะมี living room ขนาดใหญ่นะครับ ไว้ให้ตั้ง โซฟาหรือว่าทำเป็นที่ทำงานส่วนตัวนะครับ ก็จะได้ช่องแสงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ระเบียงก็ถ้าอยาก ไพรเวท หน่อยก็อาจจะปลูกเป็นต้นไม้เป็นไทรเกาหลีเล็กๆไว้ปิดหน้าบ้านนะครับ หลังนี้ห้อง master bedroom จะอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวห้องก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดออกไปได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ก็จะเป็นระเบียงนะครับ เล็กๆนะครับ เราขายตามสภาพนะครับผม ถ้าหลังนี้ราคาตลาดจริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณสี่ล้านต้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมชั้นสามกันเลยครับ โครงการทาวน์พลัสเอ็กซ์ประชาชื่นนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ สามห้องนอน สามห้องน้ำ สองจอดรถนะครับ เราตั้งราคาขายอยู่ที่ สามจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องแสงนะครับ ขึ้นมามองตรงไปนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำเลย แล้วก็เป็นห้องนอนย่อยสองห้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องซ้ายกันก่อนนะครับ ห้องนี้ก็จะได้ ระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับ อันนี้ห้องน้ำสำหรับชั้นสามใช้ด้วยกันนะครับ ก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อไปก็แนะนำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ครับ นี่ก็เป็นห้องด้านหลังนะครับ ห้องที่สาม ท่านใดสนใจนะครับ สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรผมและ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ยังไงวันนี้นาวิน Property ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ